ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในช่องเวลลิงตันกันนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในแบบ Roblox นะครับ ที่มีชื่อว่าAnime Adventure นะครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับเราจะมาสอนหาวิธีหานิ้วนะครับ แล้วก็ไอ้นิ้วเนี่ยมันดียังไงนะครับ ทุกคนคนบางคนเขาอาจจะแบบว่าคนส่วนมากแล้วกันอาจจะไม่ค่อยสนใจมันนะครับ ก็คือนิ้วที่ดีเป็นยังไงใช่ไหมก็มันจะมีพวกลดระยะลดเวลาหรือว่าเพิ่ม damage อะไรประมาณนี้นะครับ ตอนแรกอันเนี้ยพี่ดีมากเลยเว้ยแต่อยู่ดีๆพี่กดผิดเว้ย ตอนแรกอะมัน damage มันขึ้นว่า 8.8อะคุณผู้ชม แล้วก็ลดระยะ แนะนำว่าตัวบางตัวให้เพิ่ม damage ไปเลย แล้วก็เน้นเอาแล้วก็ลดระยะไปนะครับ แล้วกุญแจก็ต้องหาเลยนะคุณผู้ชมนี่ อันนี้คือกุญแจพอถ้าเรามีกุญแจนี้ปุ๊บเราก็จะหานิ้วสุคุนะได้นะครับ ก็คือนิ้วสุคุนะก็จะได้ เอามาทำเป็นสุคุนะได้ แล้วก็เอามาหาคำสาปได้นะครับคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้ นี่ประมาณนี้เลยครับคนดูนี่ อันนี้ก็ได้นะ ถ้าถึง อันที่30นะครับ เดี๋ยวจะไปสุ่มหากันเลยนะคุณผู้ชมว่าเราจะได้อะไร ก็คือพี่จะสุ่มสองตัวนี้เลย เพราะว่าแย่มากครับ ตอนนี้ มาเราไปสุ่มกันเลยว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ ถ้ากับสองตัวนี้นะครับไป เอาตัวแรกเลยมีข้างในแล้วกันขอเป็น damage แล้วก็ลดระยะนะ ไป โอ้โหอันนี้แย่มากคุณผู้ชม9แล้ว โหนี่โอ้โหลดไป8.3โอ้เริ่มไม่ใช่แล้วเริ่มไม่ใช่แล้วโอเคสุ่มตัวนี้ต่อ ไอเซนต่อแล้วกันนะครับคุณผู้ชมขอ damage ขอ damage โอ้โห โอ้โหหนัก โอ้ my god หือ ก็สี่ โอ้โหคุณดู แย่มากเลย ตอนนี้ไม่มีอะไรดีเลยสักอย่าง โอเคนี่ต่อเลยแล้วกันหนึ่งอัน damage โอ้โหขอเป็น damage ได้ไหมอ่ะ ถ้ามันสุ่มยากจังนี่ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม ถ้าตอนแรกไอเซนที่ 8.8 อ่ะเดี๋ยวให้ดูตัวอื่นนะคุณผู้ชมนี่อย่างเช่นตัวนี้แล้วกันดี อันนี้มันลด cooldown แต่อันนี้นี่เพิ่ม damage นะครับนี่ประมาณนี้ตัวนี้อันเนี้ย damage 8.3 ลดไป 4.8 โอ้โหเนี่ยดีจัด คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับคนดู มีประมาณนี้เลยเพราะว่าคนจะไม่ค่อยหานิ้วกันนะครับเดี๋ยวก็คลิปนี้จะมีเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ